มีเรื่องดีๆเราขอคุยเรื่องดราม่าให้หน่อยนะคะ
<laughs> ว่ามาครับ <laughs> ครับ
โอเคนะคะ
ครับ
5 4 3พี่บอยขาแค่แบบว่าแค่เปิดภาพมาคนก็คือฮากันหมดแล้วค่ะ
ครับ ครับผมก็ดีครับก็ ผมก็ มั่นใจนะครับว่า ครั้งนี้จะเป็นฟ้าจรดทราย The Musical ที่เต็มอิ่มมากๆนะครับแล้วก็ทรงพลังมากๆนะครับจากที่เราเคยทำฟ้าจรดทราย The Musical เมื่อ 17 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะครับตอนนั้นทำเป็นละครเรื่องแรกที่เปิดโรงละครเมืองไทยรัชดาลัย นะครับ แล้วก็โอ้โหแบบว่ากระแสตอบรับดี
ค่ะถ้าเกิดถามว่า 17 ปีกับความแตกต่างกับครั้งนี้
มาก นะครับ 17 ปีความแตกต่างแตกต่างแน่นอนครับแตกต่างแน่นอนเพราะว่ายังไง วิถีชีวิตคนเปลี่ยนนะครับสังคมเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆก็เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีอะไรให้เล่นได้เยอะขึ้น
ก็จะยิ่งใหญ่และอลังการ
ในละครนะครับผม แล้วก็แน่นอนครับที่สำคัญที่เปลี่ยนเยอะๆมากก็คือ ซูเปอร์สตาร์ณเดชน์ คูกิมิยะนะครับที่จะมาร่วมแสดงกับเราเราเป็นละครเรื่องแรกละครเวทีเรื่องแรกของณเดชน์
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ
หลาย คนสงสัยว่าพี่ว่าไปดีลกันยังไงคะถึงได้มา
คือต้องบอกว่าณเดชน์อ่ะเขามาดูละครเวทีของเรานะบ่อยมากนะครับหลายๆเรื่องเลยที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันหนึ่งก็ เหมือนกับได้ยินมาว่าแบบเฮ้ยณเดชน์อยากเล่นละครเวทีนะจริงๆเราก็บอกว่าเฮ้ยจริงเหรอเราเอ้ยเป็นไปได้เหรอคือเชื่อไหมเชื่อนะครับ
อ่ะ
แต่ว่าเขาจะมีเวลาเหรอนะครับเพราะว่าละครเวทีเนี่ยมันใช้เวลาซ้อมนานมากนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็แต่พอทำไปทำมาแล้วก็เอ๊ะไหน ได้ยินมาอีกว่าแบบเขาอยากเล่น
อ่า
ไหนลองติดต่อไปดูซิ
มีภาพเขาในหัวเลยไหมคะพี่บอยตอนนั้นว่าแบบตอนที่เขาแบบอยากเล่น
ก็ คือพออยากเล่นเราก็เฮ้ยแล้วเรากำลังจะทำฟ้าจรดทรายพอดีใช่ไหมเราก็เลยแบบเฮ้ยไหนลองติดต่อไปดูซิว่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับแต่จริงๆก็คิดว่าคงไม่ได้หรอก
ค่ะ
ปรากฏว่าเขา happy มากเขาตื่นเต้นมากเขาบอกว่า อยากเล่นมากนะครับแล้วก็ไปเคลียร์มา ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นคิวแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกับช่อง3คือไม่มีการดีลลับนะครับอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาต่อสัญญาช่อง3ไปแล้วนะครับแต่เขาก็ไป ขอ ช่อง3เนี่ยซึ่งช่อง3ผมก็ต้องขอบคุณช่อง3มากๆนะครับที่อนุญาตให้ณเดชน์มาเล่นละครเวที
เรียกว่าครั้งนี้คือ
นะครับ
ไม่ยากเลยไม่ว่า
คือ สิ่งพอติดต่อไปแล้วพอเขารู้ว่ามันเป็นฟ้าจรดทรายมันเป็นละครเวทีต่างๆอะไรเงี้ยเนี่ยเขาก็ เคลียร์เลย
เราเห็นภาพเลยครับว่าณเดชน์จะเป็น
ผมก็คิดว่าจะเป็นชารีฟที่ลงตัวมากๆครับผมครับทีนี้พอเราได้ซูเปอร์สตาร์ระดับณเดชน์
ค่ะ
มาเล่นกับเราแล้ว ซึ่งเป็นละครเวทีเรื่องแรกของเขานะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่เคย ทำละครเวทีใครที่เคยเล่นละครเวทีก็จะรู้ว่ามันคนละศาสตร์กันกับละครโทรทัศน์หรือว่าภาพยนตร์มันคนละเรื่องกันเลยมันคนละแบบกันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะทำให้ละครเวที ครั้งนี้ลงตัวมากๆแล้วทำให้ณเดชน์เปล่งประกายได้มากที่สุด
ค่ะ
ผมก็ต้องทำให้เขาออกมาดูดีที่สุดแล้วทำให้เรื่อง มันลงตัวที่สุด production ลงตัวที่สุดสิ่งที่สำคัญมากๆคือคนที่จะเล่นรายล้อมเขา ต้องเป็นคนที่เคยเล่นละครเวทีมาแล้วทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับไม่งั้นเนี่ยมันไม่เกิดทีมเวิร์กนะครับ ใครที่เคยทำละครเวทีใครที่เคยเล่นละครเวทีจะรู้ว่าทีมเวิร์กเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ค่ะ
เวลาทำละครเวทีเวลาแสดงละครเวทีทั้งรับทั้งส่งทั้งไอ้นู่นไอ้นี่คือมันเล่นสดนะมันเล่นสดทุกรอบนะครับ จะทำยังไง30กว่ารอบต่อเนื่องกันไปอาทิตย์หนึ่งประมาณ6วันอย่างเงี้ยนะฮะบางวัน2รอบเนี่ยมันโอ้โหมัน เวลาการซ้อมเวลาการฝึกหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันต้องร่วมกัน
เลยเป็นเหตุผลว่าต้องเป็นแก้มใช่ไหมคะเรื่องนี้
มากๆจึงเป็นเหตุผลว่าทั้ง4ตัวละครหลักที่นอกเหนือจากณเดชน์แล้วนะครับก็ต้องเป็นคนที่เคย เล่นละครเวทีมาแล้ว
พี่ว่าขอกลับ
นะครับแล้วก็พออย่างนั้นผมก็ต้องดูตัวท็อปของทุกๆส่วน
อ่า ค่ะ
นะครับ
ก็เลยว่าเป็นน้องแก้ม
พอเราก็คิดว่า ก็คิดอยู่นะว่าเอาใครดีแต่มองไปแล้วนะครับยังไงซะแก้มเขาก็เป็นตัวท็อปของนางเอกของ musical ในปีพ.ศ.นี้อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องของเขาที่มีทั้งพลังเสียงและมีทั้งความหวาน นะครับเขาเสียงเขานี่คือมันโอ้โหมันใสกิ้งอ่ะมันใสกิ้งขนาดนั้นแล้วก็มีพลังด้วยนะครับในขณะเดียวกัน ผมว่าเขาก็สวยและสง่ามากเวลาที่อยู่บนเวที อันนี้คือใครที่เคยเห็นแก้มเล่นละครเวทีแล้วก็จะเข้าใจสิ่งนี้นะครับเพราะว่าละครเวทีมัน total experience อะนะฮะมันคือมันจะ requirement มันก็จะคนละแบบกันนะครับกับละครโทรทัศน์หรือกับภาพยนตร์
พี่บอยค่ะพอเปิดตัวคลิปน้องแก้มมาน้องแก้มค่อนข้างถูกถล่มเยอะเหมือนกัน
นะครับ อ๋อใช่ครับอันนี้ก็ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกเลยบอกว่าผมก็ ต้องส่งเมสเสจไปหาแก้มบอกว่าไม่ต้องสถานไม่ต้องอะไรเลยนะครับคือยังไงซะคือเราต้องเข้าใจความเป็นจริงก่อนนะครับว่าบทประพันธ์นี้เป็นบทประพันธ์ที่คนรักมากๆนะครับแล้วก็ณเดชน์คนก็รักมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงซะมันก็จะมีโดนแต่ในขณะเดียวกันจริงๆก็มีคนบอกว่าเฮ้ยพอเป็นแก้มดีจังเลยก็ด้วยก็มีนะฮะเอางี้ดีกว่า ผมว่าหลายคนคงจำไม่ได้นะครับ17 ปีที่แล้วเนี่ยความที่ฟ้าจรดทรายไม่เคยทำเป็น ละครหรืออะไรมาก่อนเลยเป็น musical เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ตัวละครต่างๆเนี่ยcome to life ขึ้นมาพอเปิดตัวเป็นมอสปฏิภาณเป็นชารีฟอะ 99% มั้งมอสโดนด่าเละมากว่าบอกมอสไม่ใช่ชารีฟมอสไม่ใช่ชารีฟมอสตัวเล็กไปมอสจะเป็นองครักษ์ได้ยังไงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่พอแสดงออกมาแล้ว
ใช่ คนชอบ
ทุกคน ชื่นชอบชื่นชมแล้วทุกวันนี้เขาก็เป็น หนึ่งในชารีฟที่คนอยู่ในใจคนแล้วก็ยอมรับ
จดจำ อ่า
แล้ว
นะครับหรือแม้กระทั่งนัทมีเรียเล่นเป็นแม่นาคพระโขนง
อ่าเดี๋ยว
หน้าฝรั่งขนาดนั้นจะเล่นเป็นแม่นาคได้ยังไง
ฝรั่ง
ก็เล่นได้ไงก็คนก็ชื่นชมก็ออกมาแล้ว
ครับ แล้วอย่างน้องแก้มว่ายังไงบ้างครับพี่
แสดงว่ากระแสที่คนผิดหวังคนอะไรแบบเนี้ยแก้มเขามีบั่นทอนเขายังไงบ้างไหมคะ
เออ แก้มเขาว่าไง
ผมยังไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ ผมเชื่อว่าในความเป็นมืออาชีพของเขานะครับแล้วก็ ในความ เป็นคนจิตใจดีนะครับผมว่าเขาเข้าใจ
เออ
นะครับแล้วเขาก็จะทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับในวันที่ ถ่ายโปสเตอร์กันนะครับก็คือเขาก็น่ารักมากนะครับณเดชน์เองพอรู้ว่าเป็นแก้ม ดีใจมาก ดีใจมากบอกว่า ผมดีใจที่ผมจะได้เล่น
ค่ะ
ละครเวทีกับคนเก่งๆ
อ่าใช่นะ
กับนางเอกละครเวทีที่เคยไปเล่น
ต่างประเทศ
ในต่างประเทศมาแล้วไปเล่นในเวสต์เอนด์มาแล้วไปเล่นในที่อังกฤษมาแล้ว
แสดงว่าแม้แต่ แสดงว่าแม้แต่ณเดชน์ก็ยินก็แบบ
นะครับ
happy มากที่เป็นแก้มใช่ไหม
ณเด ชน์ happy มากที่เป็นแก้มอันนี้บอกได้เลยครับแล้วก็รวมถึงอีกหลายๆคนด้วยนะฮะเพราะว่าเขาก็บอกว่าโอ้โหแบบเขาได้เล่นกับพี่กบด้วยเล่นกับหนูนาด้วยเล่นกับเก่งทัชยะด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าก็คือเป็นสิ่งที่เรา พอนำเสนอแบบนี้เขาก็บอกเฮ้ยโอเคดีเลยชอบ
จริงๆพี่ว่าอยากจะพูดกับหลายๆคนที่แบบบอกว่าไม่เหมาะไม่เหมาะดูไม่แมสอะไรกันหลายคนพูดอย่างนี้
ดราม่าค่ะอ่า
คือก็ต้องบอกนะครับว่า แต่ละศาสตร์ นะครับละครแต่ละศาสตร์หรือไม่ว่าจะเป็นละครเวทีละครทีวีหรือว่าภาพยนตร์มันคนละศาสตร์กันทั้งสิ้นนะครับมันไม่เหมือนกันการทำงานไม่เหมือนกันเงื่อนไขก็ไม่เหมือนกันความต้องการก็ไม่เหมือนกัน requirement ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อผมจะทำละครเวที ฟ้าจรดทราย The Musical ที่แสดงสดๆ30กว่ารอบ ต่อเนื่องนะครับอาทิตย์ละ6วันบางวันวันละ2รอบ ผมคิดว่าแคสนี้แล้วโดยมีณเดชน์ คูกิมิยะซูเปอร์สตาร์ขวัญใจชาวไทย ผมต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มันดีที่สุดแล้วก็ลงตัวที่สุดแล้วณเดชน์ ก็ ก็จะ shining มากที่สุดนะครับสิ่งที่ผมนำมาเสนอตรงนี้ผมคิดว่ามันจะลงตัวที่สุดแน่นอนถ้าฟ้าจรดทรายถ้าผมจะทำละครทีวีฟ้าจรดทราย
ค่ะ
คงไม่ใช่ cast นี้มั้ง นะฮะเพราะฉะนั้นมันคนละศาสตร์กันนะครับถ้าทำฟ้าจรดทรายเป็นภาพยนตร์ก็คงไม่ใช่ cast นี้อีกเหมือนกัน
อ่า
มันคนละศาสตร์กันทั้งสิ้นอย่างที่บอกครับแต่ละศาสตร์ <coughs> มันมี requirement มันมีความต้องการและมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะจริงๆเลือกแต่ละตัวยากไหมพี่อย่างหนูนาเองเขาก็เปรียบเทียบกับหญิงบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเปรียบได้หมด
นะครับ คือต้องบอกว่า ไม่ห่วง
อือฮึ
นะครับไม่ห่วงเลยนะฮะทั
ทุกคนการันตี
้ง5คนนี้
ค่ะ
ไม่ห่วงเลยนะครับแล้วเรา ผมคิดว่ามันจะเป็นการทำงานที่สนุก
อ่า
มากๆแล้วก็ เราจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ผมตื่นเต้นมากที่จะได้ทำงานกับณเดชน์ <laughs> นะครับ ก็เป็นครั้งแรกของผมที่จะร่วมงานกับณเดชน์โอเคเป็นครั้งแรกของณเดชน์ที่จะได้ร่วมงานกับผมและเป็นครั้งแรกของณเดชน์ที่จะได้ร่วมงานกับละครเวทีเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันแต่ด้วยความเป็นณเดชน์อะ
ค่ะ
คือเจอเขาเพิ่งเจอกันได้ไม่กี่ครั้งแต่เขาเป็นคนจิตใจดีมากเลยอะแล้วก็ คือเข้าใจแล้วเลยว่าทำไมคนถึงรักเขาขนาดนี้
ค่ะจริงๆมีการได้มีซ้อมอะไรอย่างเงี้ยด้วยฮะ
นะครับ ตอนนี้เริ่มมาซ้อมเพลงครับตอนนี้ณเดชน์เริ่มมาซ้อมร้องเพลงกันแล้ว
เป็นยังไงบ้างพี่บอยเห็น
ดีแล้วคือวันแรกโอเคเราก็ยังมีปรับนู่นปรับนี้เราก็ continue ที่จะปรับกันต่อไปนะครับแต่พอวันที่สองมาเจอ พอเขาทำการบ้านมา มันเห็นพัฒนาการมันเห็นพัฒนาการไปเรื่อยๆ
เรียกว่าเราเซอร์ไพรส์เลย
ใช่มันเห็นพัฒนาการเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาตั้งใจมาก
ค่ะ
เขาตั้งใจมาก
ค่ะ
อีกเรื่องหนึงค่ะหลายคนอยากรู้มากเลยว่ามีเงื่อนไขอะไรไหมในการเอาณเดชน์มาร่วมงานใช่ค่ะความเป็นช่องความเป็น
เขาด้วยความเป็นณเดชน์มากฎต่างๆมันต้องยังไงบ้าง
ก็คือ ในความแน่นอนมันคนละค่ายนะครับช่องทีวีคนละช่องนะครับถ้าจะทำละครทีวีก็คงไม่ได้มาหรอก <laughs> ใช่ไหมฮะแต่นี่มันเป็นละครเวทีมันเป็นละครสดอ่ะมันไม่มีช่องอ่ะมันไม่ใช่ช่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อันนั้นก็คือสิ่งที่ช่องสามได้ให้ความกรุณาให้
ค่ะ
เรียกว่าลูกรักของเขาเลยแหละนะครับมาเล่นนะครับผมก็ถึงบอกว่าผมต้องทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
เออมันไม่ต้องมีกฎมีอะไรใช่ไหมว่าต้องแบบต้องอะไรยังไง
ในการโปรโมทอะไรเงี้ยมาช่องวันได้
อะไรต่างๆนานา
ในการโปรโมท
ไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็คงไม่ได้มา ยืนอยู่ตรงช่องทีวีช่องวันอะไรกันขนาดนี้นะครับแต่ว่าในการโปรโมทก็ไปถ่ายทำกันที่โรงละครอะไรไงมันก็ได้แหละครับเพราะฉะนั้นผมว่า อย่างที่บอกครับทุกสิ่งอย่างมันก็จะมีเงื่อนไขของมันนะครับในการทำงานนะครับเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดออกไปให้ได้
อันจริงพอเราได้ตัวณเดชน์มาเนี่ยตัวเป็นไปเข้ามาเป็นแม่เหล็กของเขามันทำให้เราต้อง
ความกดดันอะไรด้วยพี่บอย
ในการทำออกมา
ความคาดหวังมาแล้ว
ก็กดดันสิ <laughs> ก็ต้องไม่แหม กดดันครับผมว่ากดดันทั้งความฟ้าจรดทราย ที่ คนก็เรียกว่าอะไรอ่ะ ประทับใจกันมากเมื่อ17ปีที่แล้วแล้วก็รอคอยว่าเมื่อไหร่จะกลับมานะครับอันนี้ก็หนึ่งแล้วก็อันที่สองแน่นอนคือณเดชน์นะครับ จะมาเล่นละครเวทีครั้งแรก ผมก็ต้องกดดันอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกอะผมก็ต้องทำให้มันดีที่สุดให้ได้แล้วก็ ด้วย อะไรอะคนที่แวดล้อมกับผมคนที่จะมาร่วมมือกับผม
ค่ะ
ค่ะ
คือ ผมก็ต้องเลือกสรรมาเป็นคนที่ผมรู้ว่าจะทำงาน production นี้ได้อย่างดีที่สุดแล้วก็ลงตัวที่สุด
ท่ามกลางความกดดันความคาดหวังแล้วก็บทประพันธ์ที่คนรักค่ะพี่บอยฝากไปเป็นพลังบวกให้กับนักแสดงให้กับทีมงานยังไงบ้างคะในการ
ยังไงบ้าง
ก็ ตอนนี้ก็แค่เป็นการแค่มีการถ่ายโปสเตอร์นะครับแล้วก็ถ่าย teaser นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ณเดชน์มาซ้อมร้องเพลงนะครับก็ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับยังไม่ได้กดดันอะไรมากนะครับแต่เดี๋ยวพอเดือน กุมภานะครับก็จะเริ่มมีการทำงานมากขึ้นซ้อมกันมากขึ้นนะครับแต่ผมว่ามันราบรื่นนะผมว่ามันจะราบรื่นครับ
จริงเราไม่ได้บอกกับทุกคนว่าอย่าเพิ่งกดดันนะว่าคนเปรียบเทียบกันแล้วกับเวอร์ชันนู้นอย่างนี้
ผมว่าทุกคนเข้าใจ <laughs> ผมว่าทุกคนเข้าใจได้หมดผมว่าทุกคนเข้าใจได้หมดครับการทำงานอยู่ตรงนี้ถ้าเผื่อ เราไม่แข็งแรงพอในยุคนี้นะครับอยู่ไม่ได้หรอก
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราดูมาแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าเรา
ไม่เคย
ไม่ได้คิดนะครับไม่ได้ว่าจะ ไม่ได้แบบแบบอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับ
ค่ะ
พอเปิดตัวออกไปทั้ง5คนก็มีทั้งคนที่บอกเฮ้ยชอบมากดีมากยิ่งทำให้อยากไปดูมากขึ้นโอเคแน่นอนจะมีคนที่แบบโอ้ยอย่างนี้ไม่เอาไม่ชอบก็
ก็มีเหมือนกัน
นา จิตตัง
มัน
มา
เนาะ
ก็
ติดตาม
นานาจิตตังเพราะอย่างที่บอกครับมันแล้วแต่การจินตนาการ
ค่ะ
ของแต่ละคนกับบทประพันธ์ที่เป็นที่รักนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่า ในแต่ละศาสตร์ ภาษามันไม่เหมือนกัน นะครับเงื่อนไขมันไม่เหมือนกันวิธีการเล่ามันก็ไม่เหมือนกันนะครับในการอ่านหนังสือก็อย่างหนึ่งในการถ้าคุณจะทำดูละครทีวี30 20 30 ชั่วโมง มันก็ไม่เหมือนกับมาดูมิวสิควล ที่ ไม่ถึง3ชั่วโมงแล้วก็มีการร้องเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันมีเสน่ห์ของมันในแต่ละแบบมันมีเงื่อนไขของมันในแต่ละแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะดูฟ้าจรดทราย The Musical ในละครเวทีบนเวทีกันอย่างสดๆโดยมีณเดชน์ คุกิมิยะแสดงเป็นชารีฟและก็ตัวท็อปของละครเวทีของประเทศไทยมาร่วมแสดงกันอยู่ด้วยคุณเต็มอิ่มแน่นอน
การเตรียมเพลงการเตรียมเพลง
อะไรนะครับ
การเตรียมเพลงของเวอร์ชันนี้
เพลงต่างๆมา
เพลง
เพลงที่จะลอง
เพลง
เพลงจะคล้ายๆเดิมครับเพลงจะ 80% ครับแต่ว่า อาจจะมีการปรับอะไรบ้างนะครับ
ไม่ว่า
แต่ว่า คาดว่าเพลงที่ บอมแปมร้องเป็นคลิปน่าจะเหมือนเดิม
อ่ะอย่างแต่คนแซวว่าเรื่องนี้ได้ณเดชน์มาแล้วพี่บอยมีมองใครไว้ว่าอยากได้ใครมาร่วมงานบ้างอีก แบบ
เรื่องหน้าเหรอ
ในลำดับต่อไป
เรื่องต่อๆไปหรือ
เรื่องระดับต่อไป
ลำต่อไป
อ๋อ
เพราะขนาดดิวณเดชน์ยังทำได้แล้ว
เอาทีละเรื่องนะครับ
หลายคนแซวว่าขนาดดิวณเดชน์มาได้แล้วก็ต้องแบบ
เรื่องอื่นก็น่าจะแบบคนอื่นก็น่าจะแบบ
ครั้งหน้าต้องมีเซอร์ไพรส์อีกแน่อย่างต่อเนื่อง
แหมเอาทีละเรื่องดีกว่าครับ
แสดงว่ามีแนวคิดนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะ
อะไรนะครับ
มีแนวคิดแบบนี้ว่าจะมีนำนักแสดงท่านอื่นมาร่วม
โอ้ผมว่าแล้วแต่เรื่องครับผมว่าต้องแล้วแต่เรื่องเลยครับว่าอะไรยังไงยังอย่างที่บอกครับยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
ไม่เหมาะสม นะ
เพราะเรื่องนี้เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์แบบสะใจจริงๆค่ะคุณบอย
ครับ
ไม่แบบตะโกน
ครับ
ให้บอยฝากแล้วกันค่ะมิถุนายนนี้
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับฟ้าจรดทราย The Musical นะครับแสดง มิถุนายนนี้นะครับสดเท่านั้นนะครับไม่มีถ่ายทอดออกที่ไหนนะฮะต้องดูสดๆกันเท่านั้นนะครับผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ แล้วก็มิถุนายนนี้ได้พบกันนะครับแล้ว14 กุมภาคือเปิดขายบัตร Presale นะครับสำหรับผู้ที่มีอาการ์ดแล้วก็ มีการ์ดเป็น member ของผู้สนับสนุนนะครับแต่มีจำนวนจำกัดนะครับตรง presale มีจำนวนจำกัดนะครับถ้าเกิดไม่ทันตรงนั้นก็ต้องไปรอซื้อใน Public Sale ในวันที่ 19
อ่า
วางแผนไว้หรือยังคะเผื่อต้องเพิ่มรอบ
ก็ ขอดูก่อนครับ <laughs> ขอดูก่อนครับว่าเป็นยังไงครับ
ตอนนี้วางไปกี่รอบแล้วพี่บอย
ตอนนี้30กว่ารอบครับ
อ่า
ครับ อาทิตย์ละ6รอบ
มีขอคิวเพิ่มไหมคะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน โอเคไหมโอเคขอบคุณ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
อินเสิร์ตเลยนะคะ